เฮ้ย บ่ไหวแล้วเน่อ จะต๋ายวันพูกวันฮือก็ยังบ่ฮู้เลยนี่ ถ้าบ่ซื้อบ้านวันนี้จะซื้อวันไหน เข้าใจ๋ เฮ้ย ไปแล้ว
แล้วจะรออะไรล่ะคะ มีบ้านไปเลยค่ะ บอกเลยว่าเรามีบ้านเดี่ยวชั้นเดียว และมีบ้านเดี่ยวสองชั้น ซึ่งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานั้น มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดค่ะ บอกเลยว่าคนใช้ชีวิตจริงจัง หรือว่าคนไม่ใช้ชีวิตจริงจัง เช่น ลวกบะหมี่กินข้าวแล้วออกบ้านเลย <laughs> มีที่ไหน ก็คืออยู่ใกล้ที่ทำงานมากเลยจ้า ข้อดีของโครงการนี้เนาะ คือออกเมืองได้ง่ายมากๆ ออกได้ทุกทาง เจ้านายไม่ด่า มีเวลาแดก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> กินข้าวตอนเช้าทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวโสด ชายเงียบ คนมีครอบครัว หรือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกติด พาหลานมาไหว้คุณยาย อะไรแบบนี้ บอกเลยว่าบ้านนี้ตอบโจทย์จริงๆ รีบมาดูบ้านเถอะนะคะ เพราะว่าก่อนที่วันพรุ่งนี้จะไม่มีเวลาแล้ว เพราะว่าบ้านดีทำเลเด็ด ใกล้เมือง ใกล้เจ้านาย ใกล้ข้าว แบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น จุดเริ่มต้นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ